สวัสดีเพื่อนๆชาวจินทิงซานทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ เก้าสิบสี่ หลังจากที่พระเอกของเรานะครับสามารถคลายผนึกเวทมนต์คาถาได้สำเร็จ เวทคุณไสยมนต์ดำนั้นที่ว่ากันว่ายากนักยากหนาเมื่อเจอเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ของพระเอกเข้าไป มันก็ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ พระเอกของเรานะครับปัจนี้ที่อยู่ในห้องแห่งความลับกับหมิงซื่ออิน ลู่โจยังคงคิดถึงผลลัพธ์ของการใช้เคล็ดอักษรสวรรค์ ในตอนนั้นเองเขาก็เห็นหมิงซื่ออินที่ได้หันไปมองรอบๆ จากนั้นเขาหมิงซื่ออินได้หยิบอาวุธขึ้นมาสองชิ้น ก่อนที่จะประเมินพลังและประเมินดูพวกมันอย่างละเอียด ท่านอาจารย์ นี่มันอะไรกัน มันไม่ใช่ทั้งดาบหรือเคียว สิ่งที่เห็นอยู่นี้ มันคือสิ่งที่ดูคล้ายกับอาวุธทั้งสองชิ้นรวมกัน มันเป็นเคียวที่มีใบมีดยักษ์นั่นเอง เคียวใบมีดยักษ์นี้นั้น ถูกออกแบบมาอย่างแปลกประหลาดอาวุธชิ้นนี้เองมีลักษณะคล้ายกับปลอกอาวุธ ลู่โจนั้นนะครับมองไปที่อาวุธทั้งสองเชกเช่นเดียวกัน ติง ได้รับอาวุธเคียวฟื้นพิภพเจ้าของที่แนะนำหมิงซื่ออิน เอาละสิครับหมิงซื่ออินนั้นจะได้อาวุธสมบัติกับเขาจากลู่โจเสียที ระบบนั้นก็ได้สั่งการและแนะนำเจ้าของที่ชัดเจนมาแล้วขนาดนี้ ลู่โจรูปเขาของตัวเองคงจะมีอะไรบางอย่างนะครับที่กำลัง อ่าอยู่ในห้องนี้สินะ ไม่ว่าจะเป็นโชคชะตาหรือเรื่องบังเอิญอะไรก็แล้วแต่ แต่พลังนี้นั้นคงต้องเป็นหมิงซื่ออิน ไม่เช่นนั้นแล้วเขาคงจะไม่สนใจอาวุธชิ้นนี้หรอก ก่อนที่ลู่โจนะครับจะได้พูดอะไรหมิงซื่ออินก็พูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มซะก่อน เอ๊ะท่านอาจารย์ข้าคิดว่าอาวุธ ชิ้นนี้นั้นเหมาะกับข้า มันทั้ง เป็นทั้งเคียวเป็นทั้งใบมีดและปลอกอาวุธชิ้นนี้ฮึม ศิษย์รู้สึกชอบพวกมันมากเลยล่ะศิษย์แน่ใจว่าอาวุธทั้งสองชิ้นนี้จะต้องมีระดับขั้นต่ำอยู่ที่ขั้นระดับโลกาอย่างแน่นอนหมิงซื่ออินนะครับได้หยุดพูดไปชั่วขณะหนึ่งก่อนอ่านคำจารึกที่บันทึกอยู่ในฝักดาบเขียวฟื้นพิภพ และพอหมิงซื่ออินนะครับได้ประเมินอาวุธนี้ด้วยสายตาเท่านั้นทำให้กลัวเขานั้นไม่อาจจะได้รู้เลยว่าความสามารถที่แท้จริงของอาวุธชิ้นนี้แท้ที่จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่อยู่ในระดับ อยู่ในระดับโลกหรืออาจจะเป็นระระดับที่สูงขึ้นไปนั่นก็คือระดับสวงสวรรค์หมิงซื่ออินนั้นนะครับบัดนี้ เขาไม่รู้เลยว่าเขียวพื้นพิภพนั้นถูกเก็บอยู่ในฝักมาเป็นเวลาแสนนานแค่ไหนแต่ถ้าหากระบบแนะนำเจ้าของให้เหมาะกับหมิงซื่ออินยังไงซะในตอนนั้นเองเมื่อถึงเวลาหมิงซื่ออินก็จะต้องเป็นผู้ถือครองอยู่ดีเมื่อถึงตอนนั้นมันก็จะกลายเป็นอาวุธระดับสวงสวรรค์ไปในทันทีเมื่อลู่โจนะครับมองไปที่หมิงซื่ออิน บัดนี้นั้นตัวเขาก็รู้สึกไม่พอใจมากสักเท่าไหร่ รอยยิ้มที่อยู่บนใบหน้าของหมิงซื่ออินนั้นทำให้ลู่โจผู้เป็นอาจารย์นะครับหงุดหงิดเฮ้วางมันลงซะ เอ๋ท่านอาจารย์หมิงซื่ออินนั้นตกตะลึงเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นเขาก็วางเคียวฟื้นอ่าเคียว <coughs> หลังจากนั้นเขาก็วางเคียวพื้นพิภพลง บัดนี้นั้นเขาวางทั้งเคียวพื้นพิภพและปอกอาวุธลงบนพื้นตัวเขานั้นไม่กล้าแม้แต่จะสบตาผู้เป็นอาจารย์อย่างลู่โจลู่โจรีบพูดอธิบายต่อไปเจ้าน่ะเพิ่งมีวรยุทธ์ถึงขั้นหยวนเสินเจียแค่ขั้นต้นเท่านั้นวรยุทธ์ของเจ้าในตอนนี้ยังไม่มั่นคงมากพอมันเร็วเกินไปที่จะถือครองอาวุธระดับสวงสวรรค์ได้หมิงซื่ออินได้ยินแบบนั้นนะครับตัวเขารู้สึกผิดหวังมากแต่แต่เมื่อฟังคำอธิบายทั้งหมดของลู่โจเขากลับได้มีความสุขขึ้นมาอีกครั้งจากปากคำของลู่โจในครู่นี้นั้นตัวเขาจะต้องได้เคียวพื้นพิภพนี้มาอย่างแน่นอนในเร็ววัน <laughs> ได้ขอรับท่านอาจารย์ศิษย์จะรีบฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นหมิงซื่ออินกลับมาตอบกลับด้วยความตื่นเต้น ลู่โจได้ฟังแบบนั้นนะครับลูบเขาตัวเองพยักหน้าหลังจากนั้นเขาก็โบกมือเพื่อให้หมิงซื่ออินนั้นออกจากที่นี่ไปยังไม่แยแสหมิงซื่ออินเองเขาก็รู้จีว่าการที่ส่งสัญลักษณ์แบบนั้นหมายถึงให้ออกจากห้องนี้ไปหมิงซื่ออินนั้นก่อนที่จะเดินออกไปตัวเขานั้นยังคนหันมามองนะครับเขียวพื้นพิภพอีกครั้งตัวเขานั้นได้จ้องมองอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะออกจากห้องนี้ไปยังไม่เต็มใจเสียเท่าไหร่ หลังจากหมิงซื่ออินนั้นได้จากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วลู่โจก็สำรวจข้าวของที่อยู่ในห้องแห่งความลับนี้ของทั้งหลายนะครับถูกวางเกลื่อนกลาดไปทั่วทุกที่โชคดีที่ห้องแห่งความลับนี้นั้นกว้างขวางมากพอ ถึงจะปล่อยให้ห้องรกแค่ไหนยังไงซะของพวกนี้ก็คงจะทำอันตรายข้าไม่ได้อยู่ดีลู่โจนั้นได้หยิบเคียวพื้นพิภพนะครับและปลอกอาวุธขึ้นมา หลังจากนั้นไม่นานในที่สุดลู่โจก็ออกจากห้องแห่งความลับสู่ห้องโถงใหญ่อีกครั้งในตอนนี้ตัวเขาพบว่ารุยมูเซิงและคนอื่นๆนั้นได้จากไปแล้วในตอนนี้มีเพียงหมิงซื่ออินเท่านั้น ที่กำลังพูดบางอย่างอยู่กับหยวนเอ๋อท่าทีของหมิงซื่ออินที่ได้พูดเรื่องนั้นดูตื่นเต้นเป็นอย่างมากหยวนเอ๋อที่ได้ฟังถึงกับต้องอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจลู่โจเดินไปหาทั้งสองคนนะครับเมื่อที่ทั้งสองคนเห็นมา การมาถึงของผู้เป็นอาจารย์ทั้งสองก็รีบโค้งคำนับในทันที ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์หมิงซื่ออินครับท่านอาจารย์ แม้ว่าเวทมนต์คาถาจะถูกคลายไปแล้วแต่ถึงแบบนั้นเจ้าก็อย่าได้ประมาทไปขอรับท่านอาจารย์หมิงซื่ออินนะครับตอบกลับอย่างเชื่อฟัง หลังจากนั้นนะครับลู่โจก็ได้แต่ลูบเขาของเขาก่อนพยักหน้าตอบรับกลับไป ลู่โจในเวลานี้ไม่ได้วางแผนที่จะออกจากจินถิงซานเพราะท้ายที่สุดแล้วด้วยพลังยุทธที่เขามีนะครับในเวลานี้ทำได้ดีที่สุดก็คือการอยู่บนจินถิงซานต่อไปอยู่บนจินถิงซานแห่งนี้นั้นและหาวิธีทุกอย่างเพื่อที่จะได้รับแต้มบุญจากเหล่าลูกศิษย์ทั้งหลายแต่ถึงแบบนั้นลู่โจไม่สามารถอยู่เฉยไปสักทีเดียวเรื่องแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันจะต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังในเหตุการณ์ของหมู่บ้านปลามังกรสวรรค์มันคงเป็นอะไรที่สำคัญยิ่งเรื่องในครั้งนี้เกี่ยวข้องกับผู้ใช้เวทมนต์คุณไสยมนต์ดำที่อยู่ในราชวงศ์อีกด้วย ถ้าหากพยายามที่จะสืบหาความจริงต่อไปบางที่ตัวเขานั้นอาจจะเจอคนที่ผนึกวรยุทธ์ของเจ้าเย่ก็เป็นได้อีกทั้งยังปัจจุบันนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ลู่โจนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็เพราะว่าเมนูภารกิจของเขานั้นได้ให้ความสำคัญกับการสืบหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์การกวาดล้างหมู่บ้านนี้เป็นอย่างมากหากลู่โจสามารถคลี่คลายความจริงได้ตัวเขาจะได้รับแต้มบุญถึง สามพัน แต้มด้วยกันจากในอดีตที่ผ่านมาลู่โจไม่เคยได้รับการการตอบแทนด้วยรางวัลขนาด สามพัน แต้มบุญในคราเดียวมาก่อนเลยดูเหมือนว่าเรื่องครั้งนี้นั้นจะต้องเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วในที่สุดลู่โจก็พูดไปอีกครั้ง ข้าจะออกไปที่หมู่บ้านปลามังกรสวรรค์ในตอนเช้ารุ่ง เอ้ายังไงกันแน่นะครับตอนแรกมันบอกว่า ไม่ควรจะออกไปไหนหมิงซื่ออินนะครับเมื่อได้ยินถึงกับปะหะที่ได้ยินแบบนั้นหลังจากนั้นไม่นานเขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เอ๋ท่านอาจารย์จะต้องพบความจริงแน่ถ้าหากเคลื่อนไหวด้วยตัวเองแบบนี้และเพราะลู่โจนะครับเป็นคนที่สามารถคลายเวทมนต์คาถาในตัวหมิงซื่ออินได้นั้นความศรัทธานะครับรวมถึงความเชื่อมั่นเลื่อมใสที่มีตัวที่มีต่อลู่โจนั้นมากยิ่งขึ้น ในฝั่งในฝั่งของหมิงซื่ออินนั้นมีความเชื่อมั่นมากกว่าที่ลู่โจรู้สึกมั่นใจในตัวเองเสียอีกในทางกลับกันนะครับหยวนเอ๋อที่ได้ยินแบบนั้นก็มีความสุขมากนางตบมือหยวนเอ๋อนะครับก็ไม่มีอื่นใดที่นางนั้นได้ตบมือยินดีและแสดงท่าทีที่ตื่นเต้นนางนั้นพูดออกมาในทันทีว่า เอออาจารย์ศิษย์อยากไปกับท่านด้วยลู่โจนะครับไม่ได้สนใจอะไรหยวนเอ๋อเพราะในเวลานี้เขามองไปที่หมิงซื่ออินก่อนที่จะพูดต่อไปว่าฮึ เจ้าน่ะดูพวกอัศวินดำเอาไว้ให้ดีได้ครับท่านอาจารย์หมิงซื่ออินตอบรับอย่างเชื่อฟังก่อนที่จะโค้งคำนับ ในเมื่อศิษย์พี่สามอยู่ที่นี่แล้วเจ้าพวกนั้นไม่สามารถหนีไปได้อย่างแน่นอนแม้ว่าเจ้าพวกนั้นจะงอกปีบขึ้นมาก็ตามหลังจากนั้นนะครับลู่โจก็หันหลังเดินจากไปแต่ในตอนนี้เขาก้าวไปข้างหน้าเพียงไม่กี่ก้าวลู่โจก็หันกลับมาถามอีกครั้ง มีข่าวเกี่ยวกับเจ้าคนทรยศนั่นไหมคนทรยศที่ลู่โจพูดถึงคือลูกศิษย์ของเขาที่ได้ลงจากศาลาจินถิงซานไปนั่นเองมีทั้ง ยู่เฉิงไห่ ยู่ฉางตงและคนอื่นๆอีกจำนวนหนึ่งหมิงซื่ออิงได้ส่ายหัวก่อนที่จะตอบกลับไปทันทีเออเมื่อเร็วๆนี้ศิษย์ไม่ได้ออกจากจินจิงซานสักเท่าไหร่เพราะแบบนั้นศิษย์เลยไม่อาจที่จะทราบสถานการณ์ของโลกภายนอกได้ขอรับลู่โจพยักหน้าเล็กน้อยเนื่องจากเขานั้นคือผู้ชนะ เนื่องจากตัวเขานั้นเอาชนะผู้จากผู้คนจากสำนักฝ่ายธรรมะได้ถึงสองครั้งดังนั้นไอ้พวกคนทรยศทั้งหลายคงไม่กล้าเคลื่อนไหวอย่างโจ่งแจ้งอีกแน่นอนเพราะกลัวในพลังที่ผู้คนนั้นต่างก็กล่าวขานร่ำลือหลังจากที่ข้านั้นได้จัดการกับเรื่องหมู่บ้านปลามังกรสวรรค์สำเร็จแล้วข้าต้องหาวิธีจัดการกับไอ้คนทรยศพวกนั้น หลังจากพูดคุยกับศิษย์ทั้งหลายนะครับลู่โจก็มาถึงยัง เบื้องหน้าศาลาจินถิงซานก่อนที่จะทำความเข้าใจกับเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์อีกครั้งหลังจากที่เขาคลายมนต์สะกดอย่างสมบูรณ์แบบแล้วในตอนนี้ดูเหมือนว่าลู่โจจะสามารถทำความเข้าใจกับเคล็ดอักษรสวรรค์ได้มากยิ่งยิ่งขึ้นลู่โจได้เปิด แสดงเมนูนะครับและเริ่มศึกษาเคล็ดอักษรสวรรค์เนื้อหาเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ส่วนแรกได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าลู่โจเนื้อหาสำคัญเนื้อหาที่ปรากฏขึ้นนั้นเริ่มส่องแสงสว่างมากยิ่งขึ้นและเพราะแบบนั้นลู่โจจึงสามารถอ่านเนื้อหาเคล็ดอักษรสวรรค์ได้ง่ายยิ่งขึ้น กลับคืน สู่ต้นกำเนิดแห่งแสงสว่าง เส้นทางแห่งพลังจะถูกเปิดขึ้นเมื่อถึงตอนนั้นจะให้เกิดทักษะและสามารถ ความพลังทุกสิ่งอย่าง พลังทักษะทั้งสิบนั้น ลู่โจได้อ่าน ความหมายนะครับข้อความออกมาดังๆหลังจากนั้นนะครับเขาก็เริ่มพูดพึมพำกับตัวเองหืม พระสูตรแห่งพราหมณ์ใช้ไม่ได้ผลและยัง สามารถคลายเวทมนต์คาถาได้ เคล็ดมนุษย์อักษรสวรรค์คงจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพลังวรยุทธ์เป็นแน่หรือว่ามันจะทำให้แก่นแท้ของพลังยุทธแปรปรวนกันนะเป็นประโยคคำถามลู่โจได้เริ่มอ่านต่อไปในตอนนั้นเองเนื้อหาใหม่ก็ได้ปรากฏขึ้นที่ด้านล่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งพลังแห่งนามธรรม พลังที่จะทำให้ไปไหนก็ได้ในใต้หล้านั้นพลังที่มีผลประโยชน์นานานับประการเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการควบคุมทุกสิ่งอย่างพลังที่สามารถรักษาสมาธิให้สำแดงเดชได้ พลังที่เปรียบได้กระทั่งแสงและเงาพลังที่แทรกซึมอยู่ได้ทั่วทุกที่พลังที่สถิตอยู่ในสมาธิลู่โจได้ทำความเข้าใจต่อไปนะครับจนกระทั่งหมดเวลา เช้าวันต่อมาลู่โจรู้สึกกระปี้กระเป๋าเป็นอย่างมากหลังจากเปิดเมนู อักษรสวรรค์ก่อนหน้านี้อ่านหลังจากนี้เขาก็ได้ปิดเคล็ดอักษรสวรรค์และแล้วในเวลานี้เขาก็ได้เดินออกจากห้องลับมาหยวนเอ๋อตัวน้อยนะครับในตอนนี้ก็กำลังรอลู่โจอยู่ในห้องโถงใหญ่สีหน้าท่าทางของนางนั้นทำให้รู้โจอ่าทำให้ลู่โจของเรารู้ทันทีว่าหยวนเอ๋อนั้นกระตือรือร้นมากที่ไหน นางนั้นคงจะรอเพื่อที่จะขอให้ตัวเองนั้นได้ไปกับอาจารย์ด้วย เออท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ศิษย์อยากจะขี่สัตว์ขี่ในตำนานอีก ข้านั้นไม่อยากขี่บี้เอียนนะ ก็จะเป็นสัตว์ขี่ในตำนานอีกตัวนะครับที่พระเอกของเราเพิ่งใช้ไปก่อนหน้านี้นั่นเอง ลู่โจส่ายหัวก่อนที่จะตำหนิติเตียนนางไป เจ้านี่มันเด็กน้อยเสียจริง แต่สุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ตามถึงแม้ว่าอาปากจะร้ายแต่พระเอกก็ใจดีพระเอกก็ยอมทำตามความต้องการของเด็กผู้หญิงตัวน้อยคนนี้ตัวเขาในตอนนี้อายุมากแล้วเพราะแบบนั้นการเดินทางขึ้นเขาลงเขาไม่ว่าจะไปไหนลงห้วย แบบทั่วไปคงจะไม่สามารถทำได้อีกต่อไปทั้งคู่นั้นได้ออกเดินทางจากศาลาจินถิงซานไปด้วยกันหยวนเอ๋อนั้นฉีกยิ้มให้กับหมิงซื่ออินด้วยท่าที่เยาะเย้ยนะครับเมื่อเดินทางมาถึงหมิงซื่ออินนั้นก็ และเมื่อหมิงซื่ออินนะครับได้เห็นสัตว์ขี่ในตำนานตัวเขานั้นรู้สึกอิจฉาจนลูกตาแทบที่จะหลุดออกมาจากเบ้า ถ้าหากเขานะครับมีสัตว์ขี่ในตำนานแบบนี้หมิงซื่ออินนั้นคงจะ ยินดีที่จะยอมถูกเฆี่ยนตีในทุกๆวันก็ได้ ในเวลานั้นเองนะครับหยวนเอ๋อนางก็ได้พูดขึ้นมาในทันทีก่อนจะชี้ไปยังด้านหน้าของวิสาท ท่านอาจารย์ศิษย์นั้นอยากนั่งด้านหน้าลู่โจนะครับก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา พลังของวิสาทนั้นบอกได้เลยว่ามันนอกจากจะทรงพลังแล้วแผ่นหลังของมันเองยังกว้างขวางเช่นเดียวกันมันกว้างพอที่จะทำให้ผู้ที่จะเลือกขี่มันนั้นมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างชัดเจนและเพราะพื้นที่ที่กว้างขวาง ของแผ่นหลังมันนั้นทำให้ผู้ที่ขี่มันไม่รู้สึกอึดอัดและสามารถบินไปกับสัตว์ขี่ในตำนานนี้ได้อย่างสบายๆเมื่อทั้งสองนะครับขึ้นไปยังหลังของสัตว์ขี่ในตำนานตัวนี้ในส่วนของวิสาทนั้นก็ได้ส่งเสียงคำรามออกมาก่อนที่จะพุ่งตัวขึ้นไปบนอากาศและหายไปในขอบฟ้าหมิงซื่ออินนะครับวิ่งตามพวกเขาทั้งสองไประยะหนึ่งตัวเขาได้จ้องมองไปที่สัตว์ขี่ในตำนานและหายลับไปในขอบฟ้าอย่างช้าๆเมื่อวิสาทนะครับบินอยู่เหนือท้องฟ้าหลู่โจก็ได้จ้องมองระบบเมนูที่ตัวเขามีตอนนี้เขามีแต้มบุญ สองพันสองร้อยสิบ แต้ม เขาแทบที่จะ ไม่ได้ซื้อการ์ดพิเศษอะไรเลยลู่โจในตอนนี้นะครับตัดสินใจที่จะซื้อการ์ดตามสถานการณ์ที่ตัวเขาเจอแทนถ้าหากตัวเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายและมิอาจที่จะหลีกเลี่ยงได้ลู่โจนั้นคงจะเลือกซื้อการ์ดป้องกันที่ไร้ทิฏฐิมาแทน สองชั่วโมงต่อมานะครับ ด้วยพลังและความเร็วของสัตว์ขี่ในตำนาน ทำให้พระเอกกับหยวนเอ๋อนั้นมาไกลมากและแล้วถึงอ่าและแล้วถึงตอนนี้นะครับ วิสาทก็เริ่มจะรอตัวลงก่อนที่จะมายังสถานที่แห่งหนึ่งเฮ้ท่านอาจารย์พวกเราถึงแล้วอย่างนั้นเหรอหยวนเอ๋อถามออกมานะครับนางในตอนนี้ดูไม่อยากจะเชื่อเลย ว่า สัตว์ขี่ตัวนี้นั้นจะ เร็วได้ขนาดนี้และดูเหมือนนางนั้นยังไม่อยากที่จะลงจากแผ่นหลังของ วิซาร์ดนะครับสัตว์ขี่ในตำนานตัวนี้ลู่โจไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับในตอนนั้นเองเขาก็ควบคุมสัตว์ขี่ของตัวเองให้ลงสู่พื้นเบื้องล่างหยวนเอ๋อนะครับไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะก้าวลงสู่พื้นเช่นเดียวกันลู่โจนั้นลงมาจากหลังของวิซาร์ดนะครับเริ่มสำรวจสภาพแวดล้อมในทันทีพวกเรานั้นมาใกล้กับแม่น้ำสวรรค์แล้ว หากเราใช้มันไปคงจะดึงดูดความสนใจของผู้คนมากจนเกินไป เอ๋ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์นั้นมีพลังมหาศาลท่านอาจารย์จะไปสนใจอะไรพวกมันเอ่อท่านอาจารย์จะไปสนใจอะไรพวกนั้นล่ะหยวนเอ๋อถามออกมาอย่างสับสนเอ๋เจ้ากำลังพูดอยู่กับใครกันลู่โจพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์เหน็บแนมคำพูดของอาจารย์เปรียบเสมือนกับคำพูดศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีผู้ใดสามารถโต้แย้งได้ ในขณะนี้นะครับ ทั้งคู่ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังพักผ่อนอยู่นั้นในตอนนั้นเอง จวนเอ๋อนั้นก็ได้สัมผัสอะไรบางอย่างนะครับและนางเริ่มพูดขึ้นมาเออท่านอาจารย์มีใครบางคนกำลังพุ่งมาหายังทิศทางของเรา หยวนเอ๋อในตอนนี้นะครับมีประโยชน์มากสำหรับลู่โจ ในไม่ช้ากลุ่มผู้ฝึกยุทธทั้งหลายก็ได้บินผ่านเหนือหัว ไปยังทิศทางของลู่โจและพวกเขานั้นเต็มไปด้วยดาบจีเทียนเต้ามาแล้วพวกเราหนีเร็ว ฮะปรมาจารย์มหาวายร้ายนั่นมาแล้วเร็วเข้าฟุบฟุบ ผู้ฝึกยุทธนะครับได้บินผ่านเหนือหัวของลู่โจและหยวนเอ๋อในเวลากลางวันแสกๆในตอนนั้นเองมีผู้ฝึกยุทธขั้นมหาราชครูที่ได้บินผ่านหัวของพวกเขาสองคนไป เขาก็ได้พูดแนะนำอะไรบางอย่างกับลู่โจฮึตาแก่ รีบวิ่งเร็วเข้าปรมาจารย์มหาวายร้ายจีเตียนเต้าคนนั้นกำลังมาเร็วเข้าพวกเจ้าเบื่อที่จะมีชีวิตแล้วอย่างนั้นเหรอฟุบ ผู้ฝึกยุทธสองคนนั้นได้บินต่อไปอย่างรวดเร็วและหายออกจากป่าหยวนเอ๋อที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ได้แต่ทำหน้ามุ่ยก่อนจะถามมาขึ้นอย่างสงสัยเอ๋ ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ไปไล่ล่าเจ้าพวกนั้นตอนไหนกัน พระเอกของเราก็รู้สึกงุนงงนะครับสีหน้าของลู่โจยังคงไร้อารมณ์เหมือนเดิมทำไมข้านั้นต้องไปทำอะไรที่ไร้ความหมายแบบนั้นด้วยล่ะเจ้าพวกนั้นคิดว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ลู่โจลูบเขาของตัวเองเบาๆนะครับจากนั้นใช้เวลามากนักก่อนที่จะลืมเรื่องนี้ไปหลังจากที่ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายจากไปในตอนนั้นรอบๆตัวของพวกเขาทั้งสองคนก็เงียบลงหยวนเหอเห็นแบบนั้นก็ได้พูดออกมาท่านอาจารย์ ทำไมพวกเราไม่จับพวกนั้นแล้วจัดการกับมันซะเลยหืมแล้วทำไมต้องทำแบบนั้นล่ะลู่โจถามกลับ ก็เจ้าพวกนั้น ก่นด่าในสิ่งที่ท่านไม่ได้ทำนี่ แค่ศิษย์ได้ฟังแบบนั้นว่าใส่ร้ายท่านอาจารย์ศิษย์ก็โกรธแค้นแทนท่านอาจารย์แล้วเพราะแบบนั้นศิษย์จึง เลยอยากจะจัดการพวกมันท่านอาจารย์จะยอมให้เจ้าพวกนั้นกล่าวหาในทิศทางที่ผิดผิด ทำให้เข้าใจผิดอยู่แบบนี้ได้ยังไงกันหยวนเอ๋อพูดออกมานะครับโดยไม่ได้รู้สึกผิด เฮ้อยายเด็กนี่มีตรรกะแบบไหนกันลู่โจไม่คิดนะครับว่าคำพูดของหยวนเอ๋อนั้นจะสลักสำคัญสักเท่าไหร่เขาคิดได้แบบนั้น ก็ได้แต่ส่ายหัวก่อนที่จะพูดตอบกลับไป ข้าก็แค่คิดซะว่า เจ้าพวกนี้นั้นกำลังด่าคนอื่นอยู่เอ๋ใครกัน ในตอนนั้นเองนะครับเสียงฝีเท้าของใครบางคนก็กำลัง ใกล้เข้ามาเสียงที่ว่านั้นมาพร้อมกับเสียงสั่นสะเทือนเล็กน้อยเมื่อพวกเขาทั้งสองอยู่ใกล้กับแหล่งที่มาของเสียงมากยิ่งขึ้นเสียงก็เริ่มดังมากยิ่งยิ่งขึ้นในไม่ช้านะครับ เขาทั้งสองก็เห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกำลังพุ่งเข้ามาความเร็วของพวกนั้นนะครับไม่ช้าและไม่เร็วมากจนเกินไปกลุ่มคนพวกนั้นนั้นใช้สัตว์ขี่ที่ค่อนข้างหาได้ยาก สัตว์ขี่ทั้งหลายนะครับล้วนแล้วแต่มีค่ามากกว่ารถม้ารถม้าเป็นเพียงของที่ สามารถหาได้แต่สัตว์ขี่นั้นเป็นอะไรที่หาได้ยากยิ่งเพียงแต่การควบคุมรถม้านั้นมันจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่าผู้ฝึกยุทธนั้นที่มีพลังเหมาะสมกับ ตัวเองเท่านั้นที่จะสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้เหมือนกับตัวเองได้ขับขี่มันการจะหาสัตว์ขี่ได้เป็นนั้นการจะหาสัตว์ขี่ได้เป็นเรื่องที่ยากตั้งแต่ต้นและการจะจับ รวมไปถึงการจะทำให้มันเชื่องนั้นยิ่งเป็นอะไรที่ยากยิ่งกว่า ในเวลานั้นนะครับมีสัตว์ขี่ขนาดยักษ์ค่อยๆปรากฏเดินออกมาจากป่าอย่างช้าๆร่างกายของมันใหญ่โตมโหฬารและดูแข็งแกร่งราวกับปราสาทยักษ์ขาของมันมั่นคงราวกับเสาหินสัตว์ขี่นี้นั้นเป็นสัตว์ขี่ที่หาได้ยากมันคือราชันช้างนั่นเองสัตว์ขี่ตัวนี้นั้นเป็นสัตว์ขี่ที่มีพลังการป้องกันแข็งแกร่งดุจดังหินผามันสามารถข้ามภูเขาสูงหรือแม้แต่ แม่น้ำอันไหลเชี่ยวก็สามารถทำได้สิ่งเดียวที่สัตว์ขี่ตัวนี้ไม่สามารถทำได้นั่นก็คือการบินนั่นเอง ราชันช้างนะครับเป็นสัตว์ขี่เพียงตัวเดียวที่สามารถแบกรถม้าทั้งคันได้รถม้าเพียงคันเดียวนั้นมีความกว้างเท่าบ่าของมันเท่านั้นถึงมันจะฟังดูง่ายแต่มันก็ดูไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ เฮ้ราชันช้างหยวนเอ๋อบนพึมพำออกมาที่ด้านหน้าของราชันช้างเองนะครับมีผู้ฝึกยุทธทั้งหมดสามคนซึ่งจะแบ่งออกเป็นผู้ฝึกยุทธหญิงหนึ่งอ่าแล้วก็ชายอีกสองทั้งสามคนนั้นกำลังเคลื่อนที่ออกมาจากป่าโดยใช้ความเร็วที่คงที่ ราชันช้างก้าวเดินเพียงก้าวเดียวก็สามารถเดินไปได้กว่าหลายเมตรด้วยกัน ทุกครั้งที่มันก้าวเดินนั้นก็จะมีเสียงแผ่นดินสนั่นหวั่นไหว ราวกับ ได้เกิด after shock ลู่โจในตอนนี้นะครับได้รีบเรียกหยวนเหอให้ไปกับเขาในตอนนี้คงจะต้องทำตามสุภาษิตที่ว่าเอาไว้น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางค่ะ หยวนเอ๋อนั้นได้ยินแบบนั้นจึงรีบเดินตามลู่โจอย่างเชื่อฟังพวกเขาทั้งสองนั้นก็ได้ต่อไปยังทิศทางหมู่บ้านปลาสวรรค์ต่อไปแต่ถึงแบบนั้นเองเด็กสาวที่อยู่ด้านหน้าของราชันช้างนั้นกำลังบิน แต่ถึงแบบนั้นเองนะครับเด็กสาวที่อยู่ด้านหน้าของราชันช้างที่กำลังบินด้วยดาบนั้น ก็ได้หยุดยืนอยู่ก่อนที่เขานั้นจะตะโกนออกมาอย่างหยาบคายเฮ้ย เมื่อหยวนเอ๋อเห็นว่าเด็กสาวที่ตะโกนเรียงอ่าตะโกนเรียกร้องเรียกนะครับ มีอายุไล่เรียกกับตนดังนั้นหยวนเอ๋อจึงรู้สึกโกรธมากหยวนเอ๋อตัวน้อยจึงรีบตะโกนออกมาอย่างหยาบคายเช่นเดียวกันเฮ้ยเฮ้ยอะไรของเจ้าน่ะเจ้าน่ะหลีกทางไปซะลู่โจลูบเขาของตัวเองนะครับมองเด็กสาวอย่างไม่แยแส ผู้ฝึกยุทธ ขั้นศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอถึงแม้ว่านางคนนี้จะดูมีพรสวรรค์แต่ถึงแบบนั้นก็ยังห่างไกลกับหยวนเอ๋ออยู่ดีคงจะมีแต่เสียกับเสียถ้าหากใช้การ์ดพวกนี้กับผู้ฝึกยุทธเหล่านี้ เด็กสาวที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ได้เก็บดาบของนางไว้ที่เอวก่อนที่จะชี้มายังหยวนเอ๋อและแล้วนางก็พูดมาอย่างยิ่งพยองว่าฮึข้าเป็นศิษย์คนที่เก้าของศาลาจินถิงซานซีหยวนเอ๋อข้ามีคำถามที่อยากจะถามเจ้าเจ้าเห็นพวกผู้ฝึกยุทธทั้งสิบก่อนหน้านี้ที่วิ่งหนีไปหรือไม่หยวนเอ๋อเมื่อได้ยินแบบนั้นถึงกับต้องสตันอารมณ์ของนางในตอนนี้นะครับกำลังเดือดพล่านจนไม่สามารถหาอะไรมารับหรือว่าหาอะไรมาบรรยายเป็นคำพูดได้อีกต่อไปเหเจ้าเจ้านี่กล้าปลอมตัวเป็นข้างั้นเหรอหลังจากคิดได้แบบนั้นนะครับหยวนเอ๋อก็พุ่งไปหาเด็กสาวคนนั้นในทันทีปังปังปังเด็กสาวทั้งสองนะครับต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน ในแง่ของพลังกายหยวนเอ๋อผู้ที่ฝึกเคล็ดวิชาหยกแห่งความบริสุทธิ์นั้นย่อมมีพลังสูงกว่าสาวน้อยคนนี้อย่างไม่อาจที่จะเปรียบเทียบได้หยวนเอ๋อตัวปลอมนั้นก็ได้ถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวได้แต่ถอยกลับ การโจมตีนะครับและได้แต่ตั้งรับการโจมตีนี้เท่านั้นปังปังปังหยวนเอ๋อตัวจริงได้ใช้เพลงหมัดรวมไปถึงลูกเตะอันดุเดือดของนางโจมตีเข้าใส่ การเคลื่อนไหวของนางในขณะนี้นั้นมันรวดเร็วดุจดังสายฟ้าฟาดหยวนเอ๋อตัวปลอมนั้นมิอาจที่จะตั้งรับการโจมตีเอาไว้ได้เด็กเด็กคนนี้ ยังอารมณ์ร้อนไม่เปลี่ยน ลู่โจเหลือบมองไปที่ราชันช้างนะครับดูเหมือนว่าจะมีชายสองคนที่ยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรผู้ฝึกยุทธที่กำลังต่อสู้กับหยวนเอ๋อนั้นเป็นผู้ฝึกยุทธที่อยู่ระดับขั้นเสินถึงซึ่ง หยวนเอ๋อนั้นสามารถรับมือกับคู่ต่อสู้ระดับนี้ได้อย่างสบาย แต่ถึงแบบนั้นคนที่อยู่บนหลังของราชันนั้นจะต้อง มีวรยุทธ์ที่สูงกว่าแน่นอน คนที่อยู่บนหลังราชันช้างนะวรยุทธ์ของเขาจะต้องอยู่ในระดับมหาภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์หรือขั้นหยวนเสินเจียอย่างแน่นอน ถ้าหากสองคนนั้นเคลื่อนไหวจริงๆหยวนเอ๋อคงไม่มีหวังที่จะสามารถเอาชนะได้แน่ คนคนนั้นไม่ได้สนใจผลลัพธ์การต่อสู้อะไรเลย เขาคนนั้นจ้องมองการต่อสู้อย่างใจจดใจจ่อเพียงแค่อยากรู้อยากเห็นเท่านั้น คนคนนั้นได้จับจ้องไปที่หยวนเอ๋ออย่างไม่คลาดสายตา ปังปังปังตูมตูมในขณะที่ทั้งสองนั้นต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับ และในขณะที่ลู่โจกำลังใช้ความคิดอยู่ในใจหยวนเอ๋อก็ได้ใช้กระบวนท่าเตะอีกหลายทีอัดเข้าไปจนทำให้หยวนเอ๋อตัวปลอมนั้นได้ลงหล่มตูมหยวนเอ๋อตัวปลอมล้มลงนะครับ และได้งอนนอนหายลงกับผืนสภาพของนางดูสะบักสะบอมเป็นอย่างมาก เมื่อรู้ผลของการต่อสู้นะครับ ชายที่ยืนอยู่บนหลังช้างก็รีบเรียกให้หยวนเอ๋อตัวปลอมกลับมา และพระเอกที่จ้องมองไปยังทิศทางของชายที่อยู่บนชายที่อยู่เบื้องหน้าหลังช้างก็ได้ มีหน้าต่างแสดงแถบขึ้นนะครับ ติงชื่อฟานเฉียว เผ่ามนุษย์ วรยุทธ์ขั้นหยวนเสินเจีย เอาละสิครับก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวในตอนหน้าเรามาดูกันว่าพระเอกของเรานั้นจะได้งัดกับไอ้พวกนี้หรือเปล่า ถ้างัดกับพวกนี้ที่นี่เกรงว่ามันจะเป็นการเสียอากาศโดยเปล่าประโยชน์อย่างแน่นอน ขอให้พระเอกของเราสามารถใช้สมองนะครับ รอดตัวจากสถานการณ์นี้ไปได้ก็แล้วกัน ไอ้พวกนี้มันเป็นใครกันแน่บังอาจมาแอบอ้างว่าเป็นศิษย์ของจิน จินถิงซาน ก็ตอนนี้จะยาวหน่อยนะครับ ยี่สิบห้า นาที เพราะว่าผมได้เล่าเพลินจนมันกินเนื้อหาของนิยายตอนที่ เก้าสิบห้า มาครึ่งตอนแล้วเนาะ เดี๋ยวไอ้คนที่มันบังอาจมาอ้างชื่อเป็นปรมาจารย์มหาวายร้าย และบังอาจอ้างชื่อเป็นหยวนเอ๋อเนี่ยเราได้รู้กันแน่ว่ามันมีเป้าหมายหรือมีเหตุผลอะไร แต่สิ่งที่มันนั้นไม่รู้ก็คือวันนี้มันได้ประสบพบเจอกับตัวจริงที่อยู่เบื้องหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไอ้ฟานเฉียวนะครับ มันจะมีผมสีขาวเนาะก็ทำตัวให้เหมือนกับชายแก่อะไรประมาณนั้นเนาะ ให้คล้ายๆกับปรมาจารย์จีเทียนเต้าที่เขาร่ำลือกัน ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับ ที่ก่อนหน้านี้มีชาวยุทธรีบวิ่งหนีว่าเอ้ย ปรมาจารย์มหาวายร้ายมา ไม่รู้ว่ามันแอบอ้างชื่อนี้เพื่อที่จะใส่ร้ายป้ายสีลู่โจ หรือว่าต้องการมี ความคิดมีอะไรที่แอบแฝงหรือไม่เดี๋ยวมาติดตามเอาใจช่วยลู่โจกันในตอนหน้าเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ตอนนี้ก็เกือบเกือบสองตอนเนาะใน อี พี เดียวก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมสวัสดีครับ